ไม่โดน โดนครับ Demon Frog นะครับ กบยางปีศาจ by น้าเณรนะครับผม นี่ แต้มที่สอง ของวันนี้นะฮะ ก็ อย่าใจเย็นๆโอ้ยสะบัดเหยื่อดุดไปเลย แป๊บหนึ่งนะครับผม ก็เป็นปลาช่อนนะผม กัดกบยางเดี๋ยวผมแป๊บนึง ยางมันย่นเข้าไปนะ ขึ้นมาสะบัดหลุดเมื่อกี้นะครับก็เป็นกบยาง Demon Frog นะครับ สายทองก็จะเป็นแบบนี้หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเหมือนปีศาจนะฮะ สไตล์แบบปีศาจคาบุกิอะไรประมาณนี้นะครับมีเขี้ยวมีอะไรนะครับ ก็ รูปทรงสวยงามนะครับขนาดประมาณ 3.5 เซนนะครับเบ็ดเบอร์1นะฮะ เป็นกบยางที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับตั้งใจทำขึ้นมาอยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้ดูนะครับตัวนี้นะฮะ ขนาด เนี่ยเท่านิ้วชี้เองนะครับ น้ำหนักดีนะครับตีไก่นะครับแล้วก็เป็นปลาช่อนนี่กัดเข้าไปนะครับไซส์สวยนะฮะ กัดกบยาง Demon Frog นะครับผม by น้าเณรโอเคครับผมฝากไว้ด้วยนะครับกบยางตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็เตรียม หาติดกล่องไว้เลยครับเดี๋ยวจะมีวางจำหน่ายตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปครับเร็วๆนี้นะผมเดี๋ยวรอเจอกันโอเคครับ